คุณอบิเชกเมระโปรดมาที่ห้องตรวจคุณหมอโรฮินีโดยเร็วที่สุดค่ะ
หมอครับ คีราเป็นยังไงบ้าง
ลูกสาวของคุณเก่งมากค่ะ เธอยังเด็กแต่ว่าเข้มแข็งมาก ดูเหมือนเธอพยายามต่อสู้กับปัญหาด้วยตัวเองนะคะ เธอไม่ยอมแพ้เลยแม้แต่น้อยนะคะ
เธอเป็นอะไรไหมครับ
การผ่าตัดสำเร็จด้วยดีค่ะ ลูกสาวของคุณปลอดภัย ปัญหาอย่างเดียวก็คือเธอเสียเลือดมากค่ะ เราต้องให้เลือดเธอนะคะ
รออะไรล่ะครับผมต้องเซ็นแบบฟอร์มอะไรไหมปัญหาคืออะไรคุณหมอบอกมาเลย
เธอเลือดกรุ๊ป B positive ค่ะ และตอนนี้ธนาคารเราก็ขาดเลือดกรุ๊ปนี้อยู่ด้วยพอดีเลยล่ะค่ะ
งั้นผมจะหาได้จากที่ไหนต้องการเท่าไหร่ผมจะไปหามาเดี๋ยวนี้
ทางเราต้องการ3ถุง
กรุ๊ป B positive 3ถุงเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับหมอ ฮะ หมอ ผมเลือดกรุ๊ป B positive เอาเลือดผมไปใช้ตามต้องการได้เลยครับไม่ต้องรอนะครับ เอาไปใช้ตอนนี้ได้เลยเชิญเลยคุณหมอ
ดีมากเลยค่ะ จะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ล่ะคะ พ่อจะบริจาคเลือดให้กับลูกสาว พยาบาล คุณช่วยพาเขาไปตรวจที่ห้องทีนะ
ได้เลยมา
คุณหมอ คุณเรียกหาคุณเมระทำไมคะ เคียร่าเป็นอะไรไหม
การผ่าตัดสำเร็จด้วยดีค่ะ เคียร่าไม่เป็นไรค่ะ แต่เธอต้องการเลือดเพราะว่าเสียเลือดไปมาก เธอเลือดกรุ๊ป B positive โชคดีที่คุณเมรามีเลือดกรุ๊ปเดียวกันพอดีนะคะ เพราะว่ากรุ๊ปเลือดเธอเหมือนกับคุณพ่อของเธอเขาก็เลยบริจาคเลือดให้
ขอบคุณค่ะ
พี่กับพี่อาบีเป็นพ่อแม่ของเคียร่าใช่ไหม พี่อย่าหลบตาฉันพี่ปราเกีย อย่าปิดบังฉัน ฉันรู้ความจริงมาตั้งนานแล้วล่ะนะ แต่ว่าฉันไม่ได้บอกใคร ฉันคิดว่าพี่จะเป็นคนที่พูดก่อน หรือไม่พี่ก็อาจจะเปิดเผยกับทุกคนด้วยตัวของพี่เองนะ แต่ว่าพี่ก็ไม่เคยบอกใครไม่ว่าจะพี่อาบี หรือว่าพวกเรา แล้วพี่จะปิดบังไปอีกนานแค่ไหนคะ พี่จะแยกพ่อลูกจากกันอีกนานแค่ไหนฮะ เคียร่าเป็นลูกของเขาเท่ากับเป็นลูกของพี่นะ พี่คะ บอกเขาเถอะค่ะว่าเคียร่าเป็นลูกเขา คนเป็นแม่จิตใจอ่อนโยนและมีเมตตา แต่ว่าทำไมพี่ถึงได้ใจแข็งนักนะ พี่อาบีรักเคียร่ามากทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอคือลูกสาว ในเมื่อฉันมองเห็นความรักระหว่างพวกเขาทำไมพี่จะมองไม่เห็นล่ะ หรือว่ามีผู้หญิงคนอื่นมาแทน พี่สาวคนเดิมของฉันแล้วฮะ ฉันอาจจะเชื่อถ้าเขามีแรงจูงใจเห็นแก่ตัว อยากจะพรากพ่อลูกจากกัน แต่ทำไมพี่ถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ พี่ไม่สงสารพี่อาบีบ้างเลยเหรอฮะทำไมไม่บอกเขาว่าเคียร่าคือลูกสาวของเขา เพื่อให้เขาได้มีความสุขที่สุดนะและแม้แต่คนแปลกหน้าก็ยังมองออกว่าพวกเขาทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกัน และฉันก็เห็นทุกอย่างชัดเจนพวกเขาหน้าเหมือนกันมีนิสัยและการแสดงออกที่เหมือนกันแล้วตอนนี้เลือดของพวกเขาก็บอกได้ชัดเจน พวกเขามีกรุ๊ปเลือดเดียวกัน พี่ยังต้องการข้อพิสูจน์อะไรอีก พี่ปิดบังพวกเรามานานเต็มทีพี่โกหกทุกคนแต่พี่หลอกฉันไม่ได้หรอกนะ พี่ปิดบังความจริงจากฉันไม่ได้พี่พยายามอย่างหนักให้พวกเขาอยู่ห่างกันแต่พวกเขาก็ยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้น แบบเดียวกับที่สายสัมพันธ์ระหว่างพี่กับพี่อาบีที่มันไม่มีวันปล่อยให้พี่อยู่ห่างจากเขา พี่อาบีกับเคียร่ามีสายเลือดเดียวกันนะ และโชคชะตาจะไม่ยอมให้พวกเขาแยกจากกัน พี่จะห้ามพวกเขาได้ยังไง แล้วถ้าเคียร่าตั้งคำถามขึ้นมา พี่จะมองหน้าลูกยังไงตอนที่เธอโตขึ้นมา เธอจะคิดว่าพี่ทรยศเธอ พี่พรากพ่อพรากลูกจากกัน แล้วถ้าเธอตีตัวออกห่างจากพี่ล่ะ พอแล้ว อย่าปิดบังอีกเลยนะ ให้ครอบครัวพี่กลับมาอยู่ด้วยกันเถอะ ให้ทั้งสามคนรู้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน พี่จะไม่ปิดบังพี่อาบีอีก พี่จะบอกความจริงกับเขา พระเจ้าท่านห้ามไม่ให้พี่อาบีรู้จักคนอื่นดังนั้น
ดิชาได้โปรดอย่าบอกเขาเลยนะ
ทำไมล่ะ เพราะว่าพี่สองคนเป็นพ่อแม่ของเคียร่านั่นคือเหตุผลที่พี่ห้ามฉัน
ดิชาพี่อธิบายไม่ได้ว่าพี่น่ะไร้หนทางมากแค่ไหนพี่น่ะทำให้เธอเข้าใจไม่ได้นะสิ
พี่อยากจะคิดอะไรก็เชิญ แต่ว่าฉันจะไม่ฟังพี่อีกแล้ว พี่จะต้องไม่ปิดบังเรื่องนี้จากใครทั้งนั้น พี่จะต้องเปิดเผยว่าพี่กับพี่อาบีคือพ่อแม่ของเคียร่าก็แค่นั้น
ดิชาพี่ต้องไปหาเคียร่านะมันสายแล้ว พี่ขอโทษ
ไป
เขา บาดูบอกฉันว่าดีชาไปที่โรงพยาบาล หมายถึงไม่มีปาฏิหาริย์สินะอาเลียปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นชีวิตเราอะตกอยู่ในอันตรายไปด้วยไม่ต่างจากเคียร่าเลยนะอาเลียฉัน จะโทรหาดีชา เธออยู่ไหนกันแน่นะ นี่ดีชาเธออยู่ไหน
ธนุถ้าเธอจะโทรมาชวนทะเลาะขอบอกเลยนะ ฉันไม่มีเวลาฟังเธอมาเพ้อเจ้อหรอกนะ
อย่าพูดกับฉันแบบนี้นะคิดว่าเคียร่าจะทำให้อาบีกับปราเกียกลับมารักกันอย่างนั้นสินะ มันจะไม่เกิดขึ้นเด็กนั่นน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะประสบอุบัติเหตุยังไงล่ะรู้มะ
เธอรู้ได้ยังไงว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเครา
เพื่อนจะโทรมาบอกนะเขาเล่าว่าผ่านไปถนนเดียวกับเคียร่าเจออุบัติเหตุนะ เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กแล้วอาบีก็อยู่ตรงนั้นด้วย เห็นเขาประคองเธอไว้ในอ้อมแขนฉันรู้ว่าอาบีไปรับซันนี่กลับจากบ้านเพื่อนแล้วแน่นอนว่าเพื่อนคนนั้นก็จะต้องเป็นเคียร่าอย่างแน่นอนเลยล่ะนั่นแหละฉันรู้ทันทีเลยล่ะนะ
เดี๋ยวนะธนุเดี๋ยว เธอบอกว่าเคียร่าทำให้พี่อาบีกับพี่ปราเกียกลับมารักกันไม่ได้เธอรู้เรื่องอะไรของพวกเขา
ว้าวตะกี้ยังบอกว่าไม่มีเวลาฟังฉันเพ้อเจ้ออยู่เลยนะแต่ว่าตอนนี้เธอเป็นฝ่ายเพ้อเจ้อซะเองสินะ ฟังให้ดีนะดีชาเราสองคนรู้ว่าเคียร่าเป็นลูกสาวของปราเกีย นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นลูกสาวของอาบีด้วย แล้วเธอไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไปแล้วนะพูดให้มันตรงประเด็นเลย
อ๋อ เธอรู้เรื่องนี้เหรอ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะแต่ว่าอาบีกับปราเกียน่ะไม่มีวันกลับมาอยู่ด้วยกันแน่นอน
นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการ แต่ความปรารถนาของเธอไม่มีผลอะไรทั้งนั้น พวกเขาจะกลับมารักกัน ลูกสาวมาเพื่อให้พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันนะธนุ ตอนนี้เด็กกำลังเจ็บปวด ทำไมพ่อแม่ของเธอถึงต้องแยกจากกันล่ะ พวกเขาจะกลับมารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไป ถึงเธอจะไม่ถามว่าเคียร่าอาการเป็นยังไง แต่ฉันจะบอกเลยว่าเขาเจ็บปวดมาก แต่ว่าช่วงเวลาที่เขาจะได้รู้ว่าซูเปอร์แมนคือพ่อตัวจริงของเขา เขาก็จะมีความสุขที่สุด พี่ปราเกียกับพี่อาบีนะมาอยู่ที่โรงพยาบาลก็เพื่อเขาแล้วล่ะ พี่อาบีไปบริจาคเลือดให้กับเคียร่าแล้ว และอีกไม่นานเขาก็จะรู้ว่าเคียร่า เป็นลูกสาวของเขา เข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นธนุ ฉันทำให้เธอโมโหเหรอ
หนูเกิดอะไรขึ้นแหกปากทำไมเนี่ยฮะ อาเลีย อาบีอยู่ที่โรงพยาบาลกับเคียร่าแล้วปราเกียก็อยู่ที่นั่นด้วยเคียร่าไม่ตายอาเลียเด็กนั่นยังอยู่เคียร่ารอดชีวิตแล้วตอนนี้อาบีก็จะได้รู้ว่าเคียร่าคือลูกสาวตัวเองจะทำยังไงดีเธอรู้ไหมดีชาแม้แต่ดีชายังรู้ว่าเคียร่าเป็นลูกของอาบีกับปราเกียเลยเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขากลับมารักกันอีกแล้วฉันจะทำยังไงต่อไปดีอาเลียฉันทำยังไงต่อไปธนุใจเย็นเข้าไว้เธอต้องพยายามเข้าใจก่อนนะว่าพี่อาบีเนี่ยยังไม่รู้ว่าเคียร่าเป็นลูกของเขาปราเกียยังไม่บอกแน่นอนไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเธอรู้ได้ยังไงธนุมันชัดเจนอยู่ว่าถ้าพี่อาบีรู้เรื่องนี้ก็คงโทรมาบอกย่าสวัสดินีเป็นคนแรกแล้วแล้วถ้าย่ารู้เรื่องแล้วก็ป่านนี้คงคุยใหญ่โตไปแล้ว หลังจากย่าดีเสียพี่อาบีก็บอกทุกอย่างกับย่าเล็กย่าเล็กไม่รู้เรื่องแปลว่าพี่อาบีก็ไม่รู้เช่นกัน ชีวิตของเคียร่าอาจอยู่ในอันตรายแต่พวกเขาก็ยังปลอดภัยนะไม่ฉันสงบใจไม่ลงหรอกนะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่อย่างนั้นอาบีจะรู้ว่าเคียร่าคือลูกสาวของเขานะทั้งคู่จะกลับมาอยู่ด้วยกันเราต้องโทรตามอาบีให้เขากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วเราก็ต้องทำเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เลยเรารอไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะเร็วเข้าสิจะทำยังไงล่ะฮะอาเลียทำอะไรก็ได้อะแต่ว่า ใช่สิ นี่ทำอะไรของเธอเนี่ย โทรหาเขาโทรหาเขาเดี๋ยวนี้เลยเขาบอกเขาว่าฉันตายแล้วก็ได้โทรหาเขา
เพอเจอสิ้นดีธนุเธอบ้าไปแล้วหรือไงนะ
บอกเขาว่าฉันประสบอุบัติเหตุก็ได้แล้วฉันตายไปหรือพูดอะไรก็ได้ให้เขากลับมานี่โปรดเธอทำอะไรสักอย่างนะอาเลียนี่โปรดโทรหาเขาทีนะนี่โปรดเลย
ต่อให้พี่อาบีมาที่นี่พอเห็นเธอเขาก็จะกลับไปทันทีนะสิ
ฉันไม่เข้าใจ ฉันควรจะทำยังไงดีนะพวกเขาจะกลับมารักกันไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเอาโทรศัพท์มาสิ ฉันทนอยู่เฉยไม่ได้ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะตอนนี้
ธนุนี่จะไปไหนธนุ
เคียร่า
แม่คะอย่าบีบมือหนูแน่น
ขอโทษจ้ะขอโทษ แม่ขอโทษนะเจ็บเหรอลูกแม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษจริงๆ
มันเจ็บค่ะแต่หนูมีเรื่องอยากจะบอกแม่
บอกได้เลยจ้ะ
เรื่องซูเปอร์แมนของหนู
ซูเปอร์แมนของลูกอยู่ที่นี่เขาไปทำบางอย่างเพื่อลูกนะจ๊ะเพื่อลูกเท่านั้นเพื่อลูกคนเดียวเลย
แล้วพ่อล่ะคะ
พ่อเหรอ เขาออกไปนอกเมืองเขาจะมาหาหนูทันทีเมื่อเขากลับมานะจ๊ะ
อย่าร้องไห้
ช่วยออกไปก่อนนะคะฉันต้องให้เลือดคนไข้นะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะแม่อย่าร้องไห้แม่กับซูเปอร์แมนอยู่กับหนูตรงนี้แล้วถ้าแม่เจอซูเปอร์แมนของหนูแม่จะตกหลุมรักเขาเหมือนกัน
แม่รักเขา แต่แม่บอกเขาหรือว่าบอกลูกไม่ได้
ไม่ได้ฉันจะมัวนั่งทับมือตัวเองอยู่ไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วถ้าฉันไม่ลงมืออาบีจะพานางประเกียกลับมาบ้านที่นี่ แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันควรจะทำไงเพื่อให้อาบีกลับมาบ้านทันทีและไม่ไปที่โรงพยาบาลอีก ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดีล่ะ
พวกเขาจะกลับมารักกัน ลูกสาวมาเพื่อให้พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันน่ะเข้าใจไหม และตอนนี้พี่ปราเกียกับพี่อาบีก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเขาแล้วด้วยแล้วนะ
ฉันจะต้องเค้นสมองเพื่อคิดหาทางออกให้ได้แต่ว่าจะทำอะไรเล่า คุณย่าคะ คุณย่าสวารินีคะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตะโกนทำไมเหรอแหกปากเสียงหนักจนหูฉันจะหนวกแล้วล่ะเนี่ยรู้ไหม
คือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะคุณย่า
ครอบครัวเธอมีใครตายหรือไง
แกนั่นแหละที่จะตายอีแก ความจริงก็คือคุณย่าอินดูลื่นล้มนะคะบาดเจ็บสาหัสที่เท้าตอนนี้ปวดมากเลยคือท่านอยากพบคุณย่านะคะรีบมาเถอะค่ะเร็วเข้า
ฉันมั่นใจว่าเขาล้มเพราะเธอเธอต้องทำอะไรหกลงพื้น เขาถึงได้ลื่นมาไม่ใช่เพราะเธออยากให้ฉันมาแต่เพราะฉันอยากมาเอง
คุณย่า
ฮะ
คุณย่า คุณย่า คุณย่าเป็นอะไรไหมธนุเธอนี่เหลือเชื่อจริงๆเลยนะ
อาเลียค่อยตะคอกใส่ฉันทีหลังตอนนี้ดูแลคุณย่าก่อนเถอะ อีกอย่างหนึ่งฉันมีงานสำคัญกว่าที่จะต้องทำ
ธนุ มาดู มาดู คุณย่าคะคุณย่า
โอเคแล้วค่ะคุณลุกได้นะคะ
หวังว่าสาวน้อยของผมจะไม่เป็นไร ผมทนเห็นเธอเจ็บไม่ได้ เธอเป็นเด็กเข้มแข็ง และจะยิ่งแข็งแรง ถ้าได้รับเลือดจากเรา ใช่แล้ว มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ เคียร่าเป็นยังไงบ้างครับ
เธอไม่เป็นไรค่ะเธอดีขึ้นแล้วเราย้ายเธอไปอยู่หอผู้ป่วยทั่วไปแล้วค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ภรรยาคุณอยู่กับเธอนะคะ
ใครนะ
ภรรยาของคุณค่ะคุณแม่ของเคียร่าน่ะ
อ๋อไม่ คือเธอไม่ใช่ภรรยาผม
แต่คุณเป็นพ่อของเคียร่าแปลว่าคุณแม่ของเคียร่าเนี่ยต้องเป็นภรรยาของคุณแน่นอน
ไม่ใช่คือ หมายถึงผมเป็นพ่อเคียร่าและผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่เธอแต่ว่าเธอไม่ใช่ภรรยาของผม
ฉันเข้าใจค่ะแต่ว่าตอนนี้คุณไปหาเคียร่าได้เลยนะคะไปได้เลย
เอาอย่างนี้นะผมจะบอกให้คุณมองจากมุมเดียวผมน่ะเป็นพ่อเด็กแต่แม่ของเด็กไม่ใช่ภรรยาผมเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย คุณมองอย่างผมสิมันเป็นความจริงนะ
ฉันก็พูดแบบนั้นแหละค่ะฉันเข้าใจแล้วโปรดไปหาเคียร่าเถอะคุณแม่ของเธอซึ่งไม่ใช่ภรรยาของคุณรออยู่นะคะ
โอเค แม่ของเคียร่า เราควรไปหาแม่เคียร่าทีหลัง ขอโทรหาปราเกียก่อนดีกว่า
วันนี้เคียร่าจะได้เจอพ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัวเรา ก็จะได้อยู่ด้วยกันในที่สุด ฉันควรบอกอาบียังไง ฉันควรให้เหตุผลอะไรที่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากเขา เขาโมโหฉันแน่ที่พรากลูกพรากพ่อแบบนี้ แต่ไม่หรอกนะ ไม่เป็นไร ความโกรธของเขาก็จะเบาลงในไม่ช้า เขาก็จะมีความสุข คนที่เขารักที่สุดหัวใจไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นลูกของเขาเอง เธอคือลูกสาวเขา เธอคืออาบีเกียที่เขาฝันถึง แต่ถ้าชื่อไม่ใช่จะเป็นไรไป ความฝันที่เขาฝันไว้เป็นความจริงแล้ว มันคือความจริง
ขอโทษครับ
คุณครับเด็กคนนี้เป็นแฟนคลับคุณเขาป่วยอยู่นะครับแต่พอเห็นคุณเขาถึงกับยิ้มออกได้เลย
หายเร็วๆนะ
ขอบคุณมากครับ
เธอมีเลือดกรุ๊ป B positive ค่ะ โชคดีที่คุณเมรามีเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
วันนี้ได้โปรดพบเขา เขาคือซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ของหนู
ว่าไงนะ
ใช่อาบี ย่าเล็กตกบันไดนะคะ ท่านบาดเจ็บเลือดไหลเยอะเลยแล้วท่านก็เรียกหาคุณไม่ยอมหยุดเลยนะคะ
คุณย่าเป็นอะไรไหมแล้วคุณทายาหรือยัง
อาบีคุณก็รู้ว่าคนแก่น่ะชอบทำตัวเป็นเด็กท่านน่ะไม่ยอมให้ฉันทายาเลยละค่ะคุณรีบมาก็แล้วกันนะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วคุณโทรเรียกหมอหรือยัง
ฉันโทรหาคุณหมอทันทีที่เกิดเรื่องเลยล่ะเขากำลังเดินทางมาค่ะไม่รู้ว่าคุณหมอมาถึงหรือยังอาบีคะฉันว่าคุณย่าดูไม่ดีเลยอาบีคุณกลับมาบ้านได้ไหม หรือว่าตอนนี้คุณกำลัง งานยุ่งอยู่หรือเปล่าล่ะอาบีงานของคุณสำคัญกว่าสุขภาพคุณย่าได้ยังไงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณย่าล่ะคุณจะทำยังไงล่ะคะ
หุบปาก ผมกำลังใช้สมองอยู่เนอะเดี๋ยวผมจะรีบไปโอเคนะ โอเค บ้าเอ้ย
ฉันชนะปราเกีย ฉันชนะเธออีกแล้ว แล้วเธอก็แพ้อีก
โอ้พี่คะ ธนุเธออยากฆ่าฉันใช่ไหมเนี่ยบอกมาสิ
ฉันตั้งใจจะฆ่าแก แต่แกรอดเพราะโชคช่วย เปล่านะคะคุณย่าฉันคิดว่าคุณย่าอินดูเรียกหาคุณย่าจริงๆเพราะแบบนี้ฉันก็เลยคือ มันไม่ใช่ความผิดฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่ใช่ความผิดฉันจริงๆนะ
โอ้ยนี่เบาๆกับเท้าฉันหน่อยอย่าให้เท้าฉันหักหรือไง
นวดเท้าท่านเบาๆสิธนุ
โอ้
ถ้าคุณย่าบ่นอีกฉันจะหักขาเธอซะฉันสาบานเลย
ย
ผมซื้อยาที่หมอสั่งจ่ายมาให้แล้ว
โอ้ส่งมาคุณย่าอินดูขอน้ำด้วยนะคะ
ได้เลย อันนี้แหละ ขอโทษค่ะ